กระหังโรเบิร์ต โรเบิร์ตเป็นชาวฝรั่งที่มาได้เมียคนไทยตอนพบเจอกันที่พัทยา ได้ย้ายมาอยู่กับภรรยาที่จังหวัดสุรินทร์แถวใกล้ชายแดนเขมร อยู่นานหลายปีจนพูดภาษาไทยได้คล่องแคล่ว มีความชื่นชอบหลงไหลวัฒนธรรมและความเป็นอยู่แบบไทยๆ รวมไปถึงเรื่องราวลี้ลับความเก่งกาจในเวทมนต์ ศาสตร์วิชามนต์ดำของเหล่าบรรดาหมอผีทั้งไทยและเขมร จึงได้เข้าไปเสาะแสวงหาอาจารย์หมอผีเพื่ออยากจะร่ำเรียนวิชาอาคมบ้าง
ถ้าเอ็งมีความตั้งใจอยากจะร่ำเรียนวิชาอาคมจริงๆแล้วก็ ข้าก็ยินดีที่จะสอนให้
โอ้ขอบใจมากๆเลยอาจารย์ ผมอยากจะร่ำเรียนมากๆเลย
แต่มันก็ต้องมีข้อปฏิบัติข้อห้ามอยู่หลายข้อ เอ็งต้องรักษาและปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ถ้าเอ็งรักษาไม่ได้ มันก็จะเป็นภัยกับตัวเอง
แน่นอนอาจารย์ ผมจะปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเลย พอตกลงทำความเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อย โรเบิร์ตก็ร่ำเรียนวิชาอาคมกับอาจารย์อย่างตั้งอกตั้งใจ หลังจากที่ร่ำเรียนอยู่เป็นเวลานานพอสมควร โรเบิร์ตก็เริ่มมีวิชาแก่กล้าถึงขนาดขับไล่ภูตผีปีศาจได้ แม้กระทั่งทำคุณไสยโรเบิร์ตก็สามารถทำได้ โดยมีวินัยเคร่งครัดกับข้อห้ามต่างๆที่อาจารย์ได้บอกได้เตือนมาโดยตลอด จนอยู่มาวันหนึ่ง หมู่บ้านได้จัดงานประจำปี จึงมีการสังสรรค์เกือบทุกหลังคาเรือน โรเบิร์ตที่มีความชื่นชอบวัฒนธรรมท้องถิ่นอยู่แล้ว จึงได้ร่วมฉลองกับชาวบ้าน ซึ่งการดื่มเหล้าก็ไม่ได้มีข้อห้ามจากตำราไสยเวทมนต์ดำ แต่มันมีข้อห้ามอยู่ข้อหนึ่งก็คือ ห้ามกินของดิบ ในวงเหล้าก็ต้องลาบก้อยดิบ ซึ่งเป็นอาหารโปรดปรานของท้องถิ่น โดยเฉพาะในวงเหล้าขาว เพื่อนบ้านได้ให้โรเบิร์ตลองกินดู ซึ่งตอนนั้นก็อยู่ในอาการเมาหนักจึงไม่ทันได้ยั้งคิด ตักลาบดิบใส่ปากเคี้ยวกินอย่างอร็ดอร่อย พอกลับมาถึงบ้านก็รีบเข้านอนเพราะความเมา แต่มันก็เริ่มมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเขา จากอานุภาพความขลังของวิชามนต์ดำเขมรที่โรเบิร์ตเผลอกินเนื้อดิบเข้าไป จึงทำให้เขาต้องกลายเป็นผีกระหังที่เรียกกันว่า ผิดครู ต่อจากนี้ไปเขาก็จะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ต้องกลายเป็นผีกระหังโดยสมบูรณ์ เที่ยวหากินของดิบ สัตว์เลี้ยงชาวบ้านต่างถูกผีกระหังโรเบิร์ตฆ่าตาย กินตับไตไส้พุง ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัว ตกค่ำรีบปิดบ้านเข้านอนแต่หัวค่ำ แม้จะได้ยินเสียงร้องของสัตว์เลี้ยงก็ไม่กล้าออกมาดูกัน เพราะกลัวผีกระหังทำร้าย ไอ้ผีตัวนี้มันเป็นใครวะ มันจะมากไปแล้ว มากินควายของกูแบบนี้เหรอ กูจะต้องแก้แค้นมึงให้ได้ ยังมีเป็ดมีไก่อีกคืนนี้มันต้องมาอีกแน่ๆ คืนนั้นทิดอ่ำก็ได้แอบดูว่าตัวอะไรมันมากินทำร้ายควายของเขา และก็เป็นอย่างที่คิด ตกกลางคืนผีกระหังก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแต่พอได้เห็นหน้าชัดๆก็ทำให้ทิดอ่ำต้องตกตะลึง ฮะ ไอ้โรเบิร์ตเป็นผีกระหังเลยเนี่ย ด้วยความกลัวทิดอ่ำจึงปล่อยให้ผีกระหังฆ่ากินเป็ดไก่ไปอีกครั้ง วันต่อมาทิดอ่ำก็ได้นำเรื่องที่เห็นไอ้โรเบิร์ตเป็นผีกระหังไปเล่าให้อาจารย์เข้มฟัง มันเป็นลูกศิษย์ของข้าเองแหละ มันคงไปทำผิดครูแล้วไม่รีบแก้ไขมันถึงได้กลายเป็นผีกระหัง จะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดยิ่งปล่อยไว้วิชามันยิ่งจะแก่กล้าแล้วจะไม่มีใครสามารถปราบมันได้ เพราะผีพวกนี้นะไม่ใช่ผีธรรมดามันเป็นผีมีอาคม อาวุธธรรมดาทั่วไปไม่สามารถทำอะไรมันได้หรอกข้าเป็นคนสร้างมันขึ้นมา จนต้องทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ข้าก็จะจัดการทำลายมันเอง ไปบอกให้ชาวบ้านเก็บสัตว์เลี้ยงไว้ในที่ปลอดภัยคืนนี้ให้เหลือไว้เพียงที่เดียวแล้วเอาหมูเป็นเหยื่อล่อมัน เองกับข้าจะไปดักรอมันที่นั่นได้ครับอาจารย์ พอตกกลางคืนทิดอ่ำก็ได้ทำตามแผนที่อาจารย์เข้มได้สั่งไว้ ทุกอย่างเริ่มเป็นไปตามแผน ขณะที่ผีกระหังโรเบิร์ตจะเข้าไปในเล้าหมูก็ต้องหยุดชะงัก ไอ้โรเบิร์ต เอ็งจะมาสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านแบบนี้ไม่ได้ การเผชิญหน้าระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ซึ่งตอนนี้ได้กลายเป็นผีกระหังไปแล้วก็ได้เริ่มขึ้น อาจารย์เข้มผู้ที่สั่งสอนถ่ายทอดวิชาย่อมรู้ทางหนีทีไล่และวิธีแก้ไขเป็นอย่างดี ก็ไม่เปิดโอกาสให้กระหังโรเบิร์ตได้รอดพ้นไปได้ ข่าวอาจารย์เข้มปราบผีกระหังได้สำเร็จกระจายไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ทำให้ชาวบ้านดีใจเป็นอย่างมากที่ได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติสุขเหมือนดังเคย ขอได้รับความขอบคุณจาก EIS Studio หากชื่นชอบผลงานก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ EP ต่อไป สวัสดีครับ